ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Morning นะคะ วันนี้จะมาทำคลิป หนึ่ง วันนะคะ ทำงานออฟฟิศที่กรุงเทพมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาท ไปไหนทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นที่หกโมงเกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวเช้ากันนะคะ คืองงอ่ะ จะมาถ่ายแบบว่าค่าใช้จ่ายในกรุงเทพหนึ่งวัน แต่แบบเป็นวันที่เรารู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่าจะเอาของเก่ามากิน แต่ก็ก็ซื้อมาปะไม่ได้ขอมาก็ต้องเอามาบวกแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงอ่ะ แต่มันไม่ไม่ค่อยได้ใช้เงินแน่เลยวันเนี้ย ไปดูกันนะคะว่าคำว่าไม่ได้ใช้เงินเท่ากับอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
มื้อเช้านะคะก็ต้มหมูสามชั้นว่าจะทำหมูกรอบกินตอนเที่ยงนะคะ กินกับส้มตำขนมจีนนะ ซึ่งอยู่ห้องมีขนมจีนอบแห้งแล้ว ส่วนมื้อเช้าน่าจะกินเป็นขนมปังอันนี้นะคะ ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์เนาะ ตัวนี้หกสิบกว่าบาท เป็นธัญพืชแบบนี้นะคะ อาจจะกินเปล่าๆนี่แหละ แต่ก็ไม่ค่อยหิวอ่ะ เมื่อคืนกินเยอะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินอะไร แต่จะต้มทำหมูกรอบนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยกลับมาทอดเนาะ เพราะวันนี้เราไปออฟฟิศแค่แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เอาจริงๆอ่ะกระเทยอ่ะชอบหาอะไรใช้เงินเยอะอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวรอหมูกรอบนะคะ มันนิ่มแล้วก็จะเอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มโรยเกลือโรยอ่าน้ำส้มสายชูแล้วเราก็จะไปผึ่งไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะกลับมาทอด แล้วก็จะต้มขนมจีนอบแห้งเนี่ยค่ะ แบบนี้กิน แล้วก็ตำเป็นส้มตำขนมจีน คือเส้นแบบนี้มันอร่อยมาก นี่นะคะ หมูสามชั้นของเราหลังจากที่ต้มเสร็จแล้วก็หมักน้ำส้มหมักเกลือเรียบร้อยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เอาส้อมจิ้มไปนะคะ จิ้มแบบให้มันพุนไปเลยเนาะ เวลาทอดมันจะได้ฟูๆ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จกับหมูกรอบไหมนะคะ ก็เอาผึ่งไว้ตรงเครื่องซักผ้าตรงระเบียงแบบนี้เลยแก แล้วดู แล้วแมวมันมองมามันเห็นหมูกรอบมันแอบขึ้นมากินทำไงวะ ไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าแมวที่นี่ก็ดูไม่ดื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนะคะ แต่งหน้าก่อนเนาะ แล้วก็จะไปทำงานนะคะ วันนี้ไปทำงานแค่แป๊บเดียวนะคะ ครึ่งวันเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปเดินเดอะมอลล์ไปห้างไหนต่อไหมก็ เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ทุกคนว่าจะใช้เงินกี่บาท มาแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคน คือบางวันที่เร่งรีบอะเราก็จะใช้ครีมซองง่ายๆ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เข้างานแปดโมง แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรอะค่ะ ก็เกลี่ยๆไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คือตอนนี้ยังไม่หิวอะไรเลยไปกินร้านส้มตำเมื่อคืนมาแล้วแบบคอแห้งมากนะคะ ชูรสแบบระดับสิบ สั่งตำไป สามสี่ ตำอะ จิ้มจุ่มอีก อุ้ยลืมทาคอ ก็ทาครีมเสร็จก็อาจจะลงรองพื้นเดี๋ยวขอดูก่อน วันนี้จะทาเป็นเลฟลอนนะคะ เบอร์นี้สวยมากมันขาวดีอะ ร้อยยี่สิบ แล้วก็จะเปิดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ดูไปด้วยนะคะ เพราะว่ามัน มันดูเพลินอะ
ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดู finish look นะว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าประมาณไหนนะคะ บ๊ายบาย สรุปก็คือหิวนะคะ มาต้มมาม่าเผ็ดเกาหลีเนาะแล้วก็มีหมูสี่ชิ้น เมื่อคืนคือแบบส้มตำนะคะ ทั้งชูรสเยอะทั้งคอแห้งไม่พอท้องเสียอีกตื่นมาแบบที่แรกก็เป็นหน่วงหน่วงท้องไปไปมามาหิวนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากินกันนะคะ ง่ายๆแล้วกันมื้อเช้าก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยเนาะนี่ได้แล้วมาม่าของเราคือเป็นมาม่าเผ็ดกินมื้อเช้าไปเลยเนาะ น่ากินไหมคะทุกคน ใส่หมูสามชั้นด้วยนะได้ feel เกาหลีเวอร์ ถ้ามีกิมจิก็คือจบ เดี๋ยวเราไปชิมกัน อืม อร่อยมากอันนี้หมู เส้นพอดีเลยรสชาติดีมาก ผมเข้าปาก แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้ใส่เสื้อยืดขาวง่ายๆนะคะ ก็แต่งหน้าแบบรีบมากนะคะ เอาประมาณนี้ก็พอหุ้ยหน้าลอยไปไหมอะแล้วคือโต๊ะทำงานมันรกอะไรตลอดเวลาขนาดนั้น ทุกคนเดี๋ยวเราออกไปทำงานกันดีกว่านะคะ ไปดูกันว่าอยากจะกินกาแฟไหมวันนี้ถ้ากินก็จะเสียเงินตอนเช้าอีกละ แต่ก็อยากประหยัดอยู่นะแก ก็ต้องกินบ่ายอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูก่อนละกัน ไปทำงานกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งด้วย อุ้ยมืดคือห้องอ่ะอยู่ใกล้ห้องขยะเลยนะคะ เดินมานิดนึงก็จะมีที่ทิ้งขยะได้แล้วนะคะ อยู่ชั้นสองนะ แต่ว่าก็ลงลิฟต์เหมือนเดิม เพราะว่าเกลียดลงบันไดอ่ะมันเหม็นอะ ไปทำงานกันค่ะทุกคน วิเจอน้องแมวด้วย เนี่ย ตัวนี้สวยมากอะน่ารักอ่ะ มันจะมีแมวแบบนี้นะคะ อยู่ที่คอนโดนะคะ หลายตัวมาก แล้วมีแต่ตัวดีๆ แล้วลูกบ้านเขาก็จะเอาพวกอาหารมาให้มันอยู่ใต้ตึกเนาะตรงทางหนีไฟ ดูดิ แมวแมวแมว เดี๋ยวเราเดินไปที่จอดรถกันนะคะ จะบอกว่าที่จอดรถอยู่ไกลมาก เราใช้มอไซค์นะคะ ก็คือมันก็สะดวกดี เฮ้ยทำไมขนตาแบบ ติดรองพื้นขาวมาก เดี๋ยวเราเดินไปเอารถก่อนนะ อยู่ท้ายซอยเลยอะ เรามีผู้ชายอยู่ตึกนี้นะ ห้ามบอกใครนะ ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากนะคะ ก็ใส่แมสจะดีที่สุดเนาะ เพราะว่าเขาประกาศเตือนเลย เข้าขั้นแบบอันตรายนะคะ ปกติมันจะมีน้องแมวปีนรั้วเนี่ย กำแพงสูงมาก แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ไปไหนเนาะ แมวตัวสีส้มอะ มาถึงออฟฟิศแล้วนะคะ คือแบบรู้สึกว่าช่วงนี้โทรมมาก ไม่รู้เป็นไรนอนดึก นอนไม่หลับเลยนะคะทุกคน นอนทีก็ประมาณนู้นตีหนึ่งอะทุกวันเลย แล้วก็หลับแบบไม่ได้สนิทนะคะ เป็นเหมือนเหมือนฝันมั่วไปหมดเลยอะ มาซื้อกาแฟกันนะคะทุกคน คนเยอะมากเช้านี้ เซเว่นคนยังแน่นเลยอะ นี่นะคะได้คอลลาเจนมาแล้วก็อเมริกาโน่แก้วเล็ก คือกาแฟแก้วเล็กนะคะของเซเว่นมันจะจัดโปรทุกวันจันทร์กับศุกร์อยู่แล้ว ซึ่งคุ้มมาก เพราะว่าที่อื่นก็จะแพงเนาะกินที่นี่ก็ประหยัดดีนะคะ แล้วก็อเมริกาโน่กับเอสเปรสโซ่มันจะลดห้าบาททุกแก้วอยู่แล้วนะคะ ทุกวันเลย อันนี้สั่งแบบไม่หวานเลยนะคะเพราะง่วงนอนมากแล้วก็กินคอลลาเจนด้วย นานๆกินที อันนี้เป็นกาแฟแบบที่เขาให้กดได้เลยแก้วยี่สิบ เมื่อก่อนมันจะสิบแปดปะ บางวันนะคะก็จะกินแต่รู้สึกว่าอันนั้นมันหวานเกินไปแล้วเราเป็นสาย healthy เดี๋ยวเราไปกินคอลลาเจนกันเช้านี้ก็หมดไปแล้วนะคะ สี่สิบห้าบาทวันนี้ตอนเช้านะคะ แล้วก็กินมาม่ามาตั้งแต่ก่อนทำงานก็ยังอิ่มอยู่เลยเนาะ เพราะมาม่าเหมือนมันพอมันเริ่มอืดมันก็จะอิ่มนะคะ มันก็จะอิ่มได้นานอยู่เนาะ เดี๋ยวเที่ยงก็จะไปนั่นแหละทอดหมูกรอบตามขนมจีนกินที่ห้อง มาใช้เงินอีกแล้วนะคะ มาติดฟิล์มโทรศัพท์ฟิล์มมันแตกนิดนึงแต่ก็ต้องมาติดเนาะทุกคนมาถึงห้องแล้วนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามจะบอกว่าลืมปิดแอร์ตั้งแต่เมื่อคืน นอนทั้งคืนแล้วก็มาตอนเช้าแต่งหน้าแต่งตัวไปทำงาน ลืมปิดแอร์เข้ามาห้องคือแบบเย็นฉ่ำมาก เนี่ยแหละจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วเดือนนี้ เที่ยงมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็จะมาปั่นผ้าซักผ้าก่อนเนาะ เมื่อกี้ไปติดฟิล์มกระจกมานะคะ ข้อดีของการมาอยู่คอนโดนี้คือไม่ได้เสียค่าซักผ้าเพิ่มแล้วนะนะคะทอดหมูกรอบแล้วเนาะมาดูกันว่ามันจะเป็นหมูกรอบไหม คือหิวข้าวมากนะคะ แล้วก็ลวกเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ แล้วก็ตำพริกไว้แล้วเตรียมจะทำแบบส้มตำเผ็ดสถานซวงเลยนะคะ วันนี้เครื่องปรุงแบบครบๆเลยนะคะ มาดูกันว่าจะได้หมูกรอบไหมเอ่ย ตอนนี้เหมือนฝนตกเลยข้างนอก เฮ้ยแกฝนตกจริงด้วย งงมากฝนตกได้ไงอะทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ส้มตำของเราก็ไปกินกันเลยนะคะ จะบอกว่าล้นจานมากแล้วหมูกรอบก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ การได้ทำคลิปแบบนี้ก็จะได้เห็นมุมมองของตัวเองว่าเราใช้เงินวันหนึ่งอ่ะเปลืองแค่ไหนนะคะ สรุปก็คือเราใช้เงินเปลืองมากนะคะ ก็เพิ่งได้เห็นตัวเองจากคลิปนี้ เพราะว่าปกติไม่เคยทำรายรับรายจ่ายเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปอาจจะลองทำรายรับรายจ่ายดูนะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเราได้ทำกับข้าวเก่งขึ้นนะคะ skill การทำกับข้าวแบบขั้นเทพขึ้นเนาะ ทำหมูกรอบได้ประสบความสำเร็จมากชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็อร่อยมากนะคะ อร่อยกว่าร้านหลายเท่าเลยนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆกรอบๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเนื้อทั้งหนังนะคะ แบบกินกับส้มตำเข้ากันมากค่ะทุกคน ยังไงถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะ ฟินมากๆเลยทุกคน มากินด้วยกันนะคะ เจอกันตอนเย็นจ้า มากินหม่าล่านะคะทุกคน จะบอกว่าร้านนี้ได้สองเตานะ สองร้อยกว่าบาทเอง ดูสิวัตถุดิบแบบเยอะมากนะคะ มื้อเย็นก็จุกๆอีกแล้ว
มันมีของเยอะมากเลยอ่ะทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้ เราเอาลงไปเลย คนเยอะมากเลยนะคะ
นี่ค่ะมากิน บิงซูต่อนะคะทุกคน อันนี้เป็นเกล็ดน้ำแข็งอร่อยมากนะคะ ก็เสียเงินไปอีก สามสิบบาทเนาะ
ต่อด้วยไอติม สามสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปสรุปค่าใช้จ่ายกันที่ห้องนะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะที่หนึ่งวันใช้ชีวิตที่กรุงเทพนะคะกับสาวออฟฟิศทั่วไปนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายก็เยอะมากวันนี้ที่แรกคิดว่าจะไม่ได้จ่ายอะไรไปไปมาๆก็คือมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ เริ่มที่มื้อเช้านะคะ ก็ต้องมีกาแฟเนาะกาแฟกับคอลลาเจนเช้านี้เราหมดไปที่ สี่สิบห้า บาทนะคะ ตอนเที่ยงแวะไปติดฟิล์มนะคะ ฟิล์มโทรศัพท์มันแตกนะคะ ก็เลยแวะไปติดฟิล์มหมดไป สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ไปกินบุฟเฟ่หมดไป สองร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ตอนเย็นก็ไปกินไอติมกับน้ำแข็งใสต่อนะคะ หมดอีก หกสิบเก้า บาท คือแบบกินบุฟเฟ่ต์มันก็อิ่มแล้วป้ายังจะไปกินต่อ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เงินไปทั้งหมด หกร้อย บาทนะคะ ทุกคนคือแบบอันนี้แค่วันเบาๆวันซอฟๆนะ มันจะมีบางวันที่เราใช้เงินเป็นพันเลยนะคะ พอได้มาทำคลิปแบบนี้ก็ได้เห็นมุมมองของตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ใช้เงินได้ฟุ่มเฟือยมาก แล้วก็ไม่มีการทำรายรับรายจ่ายเลยนะคะ ความสำเร็จของการทำคลิปนี้ก็คือ ต่อไปเราจะต้องใช้เงินแบบมีสติ แล้วอาจจะผันแบบมาทำรายรับรายจ่ายมากขึ้นนะคะ ให้มีการรู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้แย่มากๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ